นี่คือ <coughs> รีสอร์ทบ้านสวนตาแจ้นะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ท มีบริการห้องพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งรายวันรายเดือนนะครับ มีบริการ <coughs> มีบริการ <coughs> อาหารเครื่องดื่ม ที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือห้องพักนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ห้องพักนอนสบายครับสะดวกสบายมาก เมื่อคืนนอนไปนอนมาฝนตกโอ้โหสนุกจริงๆ เคาะดูดิ นี่ครับห้องที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ ห้องพักคืนละ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ คืนละ สี่ร้อยห้าสิบ ครับพักผ่อนสบายสะดวกสบายนะครับ นะฮะ
ตกเลยเหรอ
อืม กระจกมันมีปัญหา กระจกมันสะท้อน
ผมไป จะต่อแจ้ง
ที่ท้ายพอดีไม่ถอน
อืม
เนี่ย เนี่ย เป็นไงออกมาข้างนอกอากาศสดชื่นไหม
สดชื่นดีครับผม
สดชื่นใช่ไหม
สดชื่นนะ
อืม
ดูดอากาศลึกๆนะโอ้โหเข้ามาโหบรรยากาศโหอากาศมันดีมาก
อ๋อ ใช่ แล้วถ้ายืนตรงนั้นได้จะดีมากเลยเนี่ยท่าน รู้จักใช่ไหมครับบ้านสวนตาแจ้นะฮะ นี่นะฮะโอ้โหเป็นบ้านสวนที่
สวยนะ
สวยมาก อืมไม่น่าเชื่อ ท่านไม่มีท่านไม่ชี้ไม่อะไรให้ดูมั่งเลยว่าเป็นอะไร
โอ้ลืมลืมลืม
โอ้ท่าน
ลืม
โอ้โห อืมท่าน อธิบายหน่อยนะครับมันมันคืออะไรนะ
บ้านสวนตา แจ้
แจ้เนาะอ๋อมันเป็นรีสอร์ทใช่ไหม
ครับผม พักผ่อนสบายโอ้โหนอนสบาย
อืมถ้างั้นท่านก็ถือให้หน่อยนะ
ครับผม
นี่เนี่ย
เต็มที่เลยครับ
เนี่ยบ้านสวนบ้านสวนตาแจ้เนี่ยเป็นที่พัก คืนละสี่ร้อยห้าสิบนะครับคืนนึงสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ฮะ ปลูกต้นไม้สวยงามไอ้ตู้ทำด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะ นี่นี่ ทำด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งอากาศ สบายๆนะครับเย็นสบาย แล้วก็ มีต้นปาล์มนะคนไม่เคยเห็นต้นปาล์มก็นี่นี่คือต้นปาล์ม
สวย
ต้นสวนปาล์มนะครับ แล้วก็ คือ คือเจ้าเจ้าของบ้านเขาจะนอนในกระโจมนะฮะ
<laughs>
นะท่านท่านดู
ครับผม
ท่านจะนอนในกระโจม นะ เนี่ยส่วนลูกค้าก็นอนในห้อง ตู้คอนเทนเนอร์ครับ เนี่ย โอ้โห นี่นี่นี่เราเรารอท่านยังไม่ตื่นใช่ไหมครับ
ตื่นแล้วครับผม
ตื่นแล้วเหรอครับอืม
เขาบอกว่าให้รอแป๊บนึงฮะ
อ่าไอ้นี่เนี่ย ที่เราพักเมื่อคืน
ครับนี่
อันนี้นี่ที่เราพักเมื่อคืนเนาะ
ครับผม
อันนี้อันนี้ บ้านสวนตาแจ้ อ่าอยู่แถว ก่อนจะถึงบ้านคุณสาลาย
อ่า
นะครับอีกไม่อีกไม่ประมาณกิโลสองกิโล นะครับอันนี้ เป็นสวนธรรมชาตินะครับดูแล้วมัน สดชื่นสบายหูสบายตาครับถ้าใครอยากมาพัก ก็ยินดีนะครับผมไม่ได้โปรโมทให้กับ บ้านสวนตาแจ้รีสอร์ทนะครับ แต่ผมเห็นว่า ราคาเหมาะสมนะ นอนสองคน ห้องละสองคน มีห้องน้ำห้องส้วม สะอาดสะอ้านนะครับ สะดวกสบายนะครับมีอาหารการกินพร้อม นะครับ แล้วก็เจ้าของเขาก็ใจดีนะฮะ นี่คือบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ อันนี้ก็คือรถกู้ชีพนะครับ ตอนนี้ทุกของเต็มรถแหละ เพราะว่าซื้อซื้อรายทาง ซื้อเยอะแยะเลย เนี่ย นะครับ สวยมาก เป็นรีสอร์ทที่สวยนะ นะฮะ ใครๆก็อยากจะมา อยากจะมาเที่ยวครับ โอเค วันนี้ผมพิจถาพาไปเที่ยว ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ติดตามรายการมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไป อย่าลืมนะครับ
มา สุดยอด สุดยอด โอ้ทำท่า